สบายดี พบกับ LT Vision ความหมายธงพรรคธงชาติเหนือจอมภูเบี้ย ในการประชุมใหญ่ที่ผ่านมาครับ ผู้แทนพรรคประชาชนปฏิวัติลาวครั้งที่ สิบเอ็ด สหายพลตรีคำเลียง อุทไกรสอน เลขาคณะพรรคแขวงและเจ้าแขวงไซสมบูรณ์ ได้ขึ้นกล่าวรายงานต่อกองประชุมใหญ่เกี่ยวกับสถานการณ์โดยรวมตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาครับ ปัญหาใหญ่ของแขวงไซสมบูรณ์คือความสงบเรียบร้อย เพราะมีกลุ่มต่อต้านรัฐบาลหรือภาษาลาวเรียกว่าหน่อแหนงความบ่สงบ สหายพลตรีคำเลียงได้กล่าวอีกว่าหน่อแหนงความบ่สงบได้รับการแก้ไขอย่างมุ่งมั่น แต่ก็ยังมีคนบ่ดีบางกลุ่มที่หลบซ่อนอยู่ภายในแขวง กิจกรรมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวพิชิตจอมภูเบี้ยยังมีความหมายในทางการเมือง เพราะภูเบี้ยเคยเป็นที่มั่นของกลุ่มลาวต่อต้านกลุ่มม้งเจ้าฟ้า แต่กองทัพประชาชนลาวได้ดำเนินการกวาดล้างกลุ่มต่อต้านนานนับสิบปี จนยึดครองภูเบี้ยได้ ปลายปีที่แล้วแขวงไซสมบูรณ์ได้จัดกิจกรรมพิชิตจอมภูเบี้ยระหว่างการประชุมใหญ่ครั้งที่หนึ่งขององค์คณะพรรคแขวง พวกเราสามารถขึ้นไปยืนอยู่บนจอมภูเบี้ย โบกสะบัดธงพรรคธงชาติ เป็นการประกาศชัยชนะอย่างสง่าผ่าเผย แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปกับ LT Vision สบายดี